สวัสดีครับพบกับช่อง aen อีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับเอ่อพอดีมีคำถามนะครับว่า สิ่งที่เราควรจะเช็คเลยนะครับสำหรับเรื่องยางนะฮะสำหรับเอ่อควรจะเช็คบ่อยๆนะครับนะไม่งั้นท่านจะเสียตังค์มากเลยนะครับแล้วก็เสียดายครับยางเพิ่งเปลี่ยนมานะครับอาจจะเสียอาจจะกินยางได้พวกนี้ถ้าท่านไม่หมั่นเช็คนะครับมีปัญหาแน่นอนครับกินยางนะครับบางทีเปลี่ยนยางมาใหม่นะครับอยู่ได้แค่เดือนสองเดือนหมดแล้วนะครับนะวิธีเช็คยางง่ายๆเลยครับเช็คยังไงไปดูกันครับ เอากุญแจนะครับนะเสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับนะแล้วดูว่า มันแค่ไหนนะครับแล้วไปเสียบอีกฝั่งหนึ่งครับ นะ ดูว่ามันต่างกันเยอะไหมนะครับนะถ้าต่างกันเยอะนะครับนะ เช็คทุกเช็คบ่อยๆนะครับถ้าเห็นความแตกต่างเมื่อไหร่แปลว่ามันเริ่มกินแล้วนะครับอาจจะกินนอกกินในนะครับนะกินนอกกินในแล้วยังไงล่ะเช็คข้างนี้เสร็จนะครับไปเช็คอีกข้างหนึ่งนะเช็คข้างซ้ายเช็คข้างขวานะครับเช็คตำแหน่งเดียวกันเนี่ยครับนะเช็คด้านซ้ายเช็คด้านขวานะครับนะดูว่ามันกินไหมนะครับถ้ามันกินนะครับ วิธีแก้นะครับง่ายๆเลยครับนะก็คือเอาไปร้านตั้งศูนย์นะครับนะแล้วเอาไปร้านที่ใหญ่ๆหน่อยที่เขาเต็มใจจะทำให้นะครับนะเพราะว่าบางทีมุมตั้งมุมโทมุม camber เนี่ยบางร้านเขาไม่ค่อยทำให้นะครับเนื่องจากมันทำยากยิ่งโดยเฉพาะเรื่องออฟโรดด้วยนะครับนะออฟโรดเนี่ยตั้งยากครับนะนะตั้งมุมตั้งองศานะครับทำให้มันแก้ปัญหาเรื่องกินได้นะครับเท่านี้ท่านก็จะไม่เสียยางเปล่าๆแล้วครับนะไม่ใช่ว่าใช้ไปแค่เดือนสองเดือนหมดแล้วนะตายละเดือนสองเดือน สามสี่ พันนะปัญหาคือ สามสี่ พันไม่ใช่เส้นเดียวนะครับ สามสี่พันสองเส้นอย่างเงี้ยหกพันอุ้ยตายแล้วสามเดือน หกพัน หรือว่าห้าเดือน หกพันอย่างเงี้ยนะครับนะเราหมั่นเช็คบ่อยๆครับเช็คทุกอาทิตย์นะเช็คทุกอาทิตย์อย่างน้อยอาทิตย์ละครั้งนะครับเช็คนะเช็คด้วยวิธีนี้นะครับนะ ต้องวัดหน้ายางเท่ากันนะครับนะแสดงว่าโอเคนะครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับหวังว่าเป็นคลิปเตือนนะครับนะอย่าลืมนะครับ วัดบ่อยๆครับขอบคุณครับ